มีอะไร4 9 5 9 6 9พอครบ6 9ปุ๊บหันหลังไปเลยเหมือนทหารที่เข้าไปหาข้างหน้านะพอถึงปุ๊บก็อย่างนี้พอหลังให้ลงหลังให้ก็หันมานี้ปุ๊บเพื่ออะไรเพื่อถอยมาทีนี้แล้วก็เคารพแล้วก็ไปแบบเดียวกันนะนั่นคือการทำความเคารพนะตั้งแต่โบราณเนี่ยเขามีวิธีการเคารพอย่างนี้นะเพราะนั้นก็คือนั่งหรือยืนโดยเว้นจากโทษของการนั่งการยืน6ประการนะเวลาเราไปไหว้พระพุทธรูปนี่ มาจากวัดไหนเนี่ยถ้ามาจากวัดเนี่ยจะไปไหว้พุทธรูปเอ้าไปไหว้บนตักของท่านก็ไม่ต้องไปไหว้ตักนะเอาคนนู้นแหละอย่านั่งใกล้เกิน ใกล้เกินคือ2ศอกไกลเกินล่ะห่างจากพระประธานไป12ศอกเกิน12ศอกถือว่าไกลเกินนะอันนี้คือโทษของการนั่งอ่ะ เพราะฉะนั้นสุภมานพโตเทยบุตรเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพอเข้าไปเฝ้านะนั่งเรียบร้อยแล้วก็ได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคเจ้าว่าข้าแต่พระโคดมผู้เจริญพระเจ้าของเราเนี่ยนามสกุลของท่านโคตมะ โคตมะเนี่ยเป็นชื่อตระกูลนามสกุลนะโคตมะนะโคตมะโคตมะโคตมะภาษาอังกฤษก็เขียนกอตมะก็คือกอดนั่นแหละ โคตมะ God God นะเป็นพ่อของพระเจ้านะไม่ใช่ God Father นะ <laughs> อะไรหนอเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิด เป็นมนุษย์อยู่ปรากฏความเลวและประณีตนะมนุษย์ทั้งหลายมีความปรากฏมีอายุยืนอายุสั้นนะมีโรคมากมีโรคน้อยมีผิวพรรณทรามผิวพรรณงามมีศักดาน้อยมีศักดามากมีโภคะน้อยโภคะมากเกิดในตระกูลต่ำเกิดในตระกูลสูงไร้ปัญญามีปัญญาข้าแต่พระองค์ผู้เจริญอะไรหนอเป็นเหตุอะไรหนอเป็นปัจจัยให้พวกมนุษย์ที่เกิดมามนุษย์อยู่นะปรากฏอยู่ความเลวและความประณีตต่างกัน อันนี้ก็คือมานพเนี่ยมาทูลถามพระพุทธเจ้า ว่าโอ้พระองค์ผู้เจริญคนเราเนี่ยเกิดมาเนี่ยอะไรทำให้แตกต่างกัน นะอะไรทำให้คนเราเกิดมาและแตกต่างกันพระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสว่าดูกรมานพสัตว์ทั้งหลายมีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยนะกรรมย่อมจำแนกสัตว์ให้เลวและประณีตต่างกัน พอสุภามานพฟังประโยคนี้จบ ไม่เข้าใจ สัตว์ทั้งหลายเลวและประณีตเพราะกรรมไม่เข้าใจไม่เก็ตไม่อินนะข้าแต่พระองค์ผู้เจริญข้าพระเจ้าไม่ทราบเนื้อความโดยพิสดารของอุเทศอุเทศคือหัวข้อที่พระโคดมผู้เจริญตรัสโดยย่อไม่ได้จำแนกเนื้อความโดยพิสดารนี้ขอพระองค์ได้โปรดแสดงธรรมแก่ข้าพระองค์โดยประการที่ข้าพระองค์จะพึงทราบเนื้อความแห่งอุเทศนี้ได้โดยพิสดารเถิด ทำไมพระองค์ไม่แสดงให้เข้าใจเลยดึงความสนใจก่อนสนใจจริงไหม ถ้าไม่สนใจจริงไม่พูดนะพระองค์จะไม่แสดงนะถ้าไม่สนใจแล้วพูดไปมันก็แค่นั้นแหละฟังหูซ้ายแล้วก็ทะลุหูขวามันก็ลืมหมดเพราะฉะนั้นพระองค์จะดึงความสนใจก่อนสนใจจริงไหมสนใจจริงอ้าวถ้าสนใจจริงถ้าอย่างนั้นจงฟังนะใส่ใจให้ดีนะเราจะกล่าวต่อไปสุภมานพโตเทยบุตรก็ทูลรับผู้มีพระภาคเจ้าชอบและพระเจ้าค่ะก็คือจะฟัง คนที่เกิดมามีอายุสั้นเพราะหนึ่งนะพุทธองค์ก็เฉลยเลยบุคคลบางคนในโลกนี้เป็นสตรีก็ตามเป็นบุรุษก็ตามเป็นผู้มักทำลายชีวิตสัตว์ให้ตกล่วง ก็คือเป็นคนฆ่าสัตว์เป็นคนโหดเหี้ยมมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิตเมื่อเขาตายแล้วจะเข้าถึงอบายทุกขติวินิบาตนรก อบายแปลว่าอะไรรู้ไหม อบาย อบายแปลว่าอะไร ฮะ อบายแปลว่าอะไร อบายแปลว่าที่ที่ปราศจากความสุขอปะบวกอายะอายะแปลว่าความสุขอบายไม่มี ไปเกิดในพื้นที่ที่นั้นแล้วมันไม่มีความสุขเลยเรียกว่าอบายทุกขติทุกขติแปลว่าไปไม่ดีก็คือไปแล้วลงนรกไปแล้วก็ไปเจอทุกข์ทรมานนะทุกขติคือไปไม่ดีวินิบาตไปแล้วร่างกายแตกละเอียดเลยลงนรกแล้วก็ถูกไฟนรกเผานะถูกทำนะวินิบาตวินิปาตาตกนรกก็คือเรียกว่าร่างกายถูกทำลายกระท่อนกระแท่นนรกนรกะ นรกแปลว่าอะไรคะเนี่ย นะนารกคือนาที่ยังไม่ได้ถางใช่ไหม นะว่าไงแจ๊บ นะ นรกะนรกนะ นรกนี้ ก็พื้นที่ที่ปราศจากความสุขแต่รูปร่างของสัตว์นรกเนี่ยโครงสร้างก็เหมือนมนุษย์แต่ถูกทรมานแล้วเหมือนมนุษย์ที่น่ารังเกียจพอลงนรกแล้วสัตว์นรกเนี่ยหัวทิ่มหัวต่ำแล้วก็ไหม้ในนรกแล้วก็โผล่ขึ้นมาเหมือนทอดปลานั่นแหละเพราะฉะนั้นเนี่ยรูปร่างหน้าตาของสัตว์มนุษย์พอตายจากมนุษย์ปุ๊บไม่ต้องไปตั้งในครรภ์มารดานะร่างจากมนุษย์เนี่ยหายไปแต่ไปเกิดเป็นร่างหยาบๆในนรกเป็นสัตว์ที่โตขึ้นโตทันทีแล้วก็ถูกไหม้เหมือนร่างหน้าตาสัตว์นรกก็ไม่ต่างอะไรกับมนุษย์มากเท่าไหร่หรอกแต่มันน่าเกลียดนรกะนระก็แปลคนแปลว่ามนุษย์รูปร่างก็คล้ายมนุษย์นั่นแหละแต่มันน่าเกลียดน่ากลัวนะเคยเห็นสัตว์นรกไหม อ้าววันนี้ใครเข้าไปทำวัดในโบสถ์บ้างยกมือขึ้น ใครมองมาทางผนังประตูโบสถ์ด้านหลังเห็นไหม เห็นอะไร
สัตว์นรกครับ
สัตว์นรกแล้วเป็นยังไง
มี
อยู่ในหม้อก็มีรูปร่างหน้าตาคล้ายมนุษย์ไหม คล้าย
คล้ายแต่ว่าหน้า
หัวแบบหนึ่ง
หัว
หัวไก่ก็มีไหม
หัวบางตัวก็เป็นไก่
คล้ายๆมนุษย์แต่น่าเกลียดไหม
น่าเกลียด
นั่นแหละนรกะนระแปลว่าคนกะเนี่ยน่าเกลียดรูปร่างหน้าตาก็เหมือนคนแต่คนน่าเกลียดนะไม่ใช่คนไม่หล่อนะสัตว์นรกนี่คือคล้ายๆหน้าตาเหมือนคนแต่รูปร่างหน้าตาก็อย่างนั้นแหละนั่นคือสัตว์นรกนะแล้วก็ถูกหมกไหม้อยู่ในนรกเพราะฉะนั้นสัตว์นรกนี้ ทำไมเขาคนทั้งหลายที่มีกรรมโหดเหี้ยมจึงไปเกิดเพราะกรรมที่เขาได้ทำแล้ว ถ้าตายไปเนี่ยก็ตก ตายไปตกนรกแต่ถ้าคนทำบาปแล้วตายไปยังไม่ไปถึงอบายไม่ไปถึงทุกขติวินิบาต แต่ผลของกรรมนี่บางทียังไม่ส่งผลทันที ทำกรรมปุ๊บส่งผลทันที เรียกว่าทิฏฐธรรมเวทนียกรรมส่งผลในชาตินี้ทำกรรมชาตินี้ส่งผลในชาติหน้าเรียกว่าอุปปัชชเวทนียกรรมนะคำศัพท์นี้เป็นคำศัพท์เทคนิคฟังไว้ก่อนกันแล้วกันกรรมบางอย่างส่งผลในชาตินี้กรรมบางอย่างส่งผลในชาติหน้ากรรมบางอย่างส่งผลในอีก2ชาติกรรมบางอย่างส่งผลอีกหลายๆชาติกรรมบางอย่างไม่ส่งผลเป็นอโหสิกรรมเพราะฉะนั้น กรรมบางครั้งชาตินี้ทำชั่วทั้งชีวิตเลยแต่ไม่ตกนรกไปไหนล่ะ กลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกอ้าวก็เห็นทำชั่วทุกวันนะทำไมกลับมาเกิดเป็นมนุษย์อีกผลกรรมที่ทำชั่วในปัจจุบันยังไม่ส่งผลแต่กรรมดีในอดีตมาส่งผลทำให้เกิดเป็นมนุษย์ต่อนะผลกรรมที่ทำในชาติที่แล้วยังไม่ส่งผลเพราะฉะนั้นกรรมเนี่ยมันจะทำปุ๊บส่งผลนะทำปุ๊บส่งผลปั๊บเรียกว่าทิฏฐธรรมเวทนียกรรม ส่งผลในชาติปัจจุบันเพราะฉะนั้นนะบางทีเราปลูกมะม่วง บางทีได้กินภายในปีนี้มีไหม มีไหม มีหรือไม่มีมีมะม่วงพันธุ์ไหน พันธุ์เกษตร ตอนกิ่งมาปลูก6 เดือนแล้วกินได้ใช่ไหม แต่ถ้ามะม่วงเอาเม็ดมาปลูก10 ปีก็จะได้กิน เหมือนกันนะเพราะฉะนั้นเราเห็นต้นไม้ในมะม่วงเอ๊ะตอนกิ่งมาปุ๊บเนี่ยลูกติดมาด้วยใช่ไหมนะหรือยังไม่มีลูกติดแต่กิ่งเนี่ยเป็นกิ่งแก่แล้วเอามาปลูกปุ๊บปีเดียว6 เดือนติดลูกแล้วนะแต่ถ้าเอาเม็ดสดๆปลูกลงไปเนี่ย5 ปี10 ปีบางทีไม่ออกผล
มันขึ้นแต่ต้นแต่มันไม่ออก
ขึ้นในต้นก็มี
บ้านมันโค่นแล้ว
โค่นแล้วใช่ไหมอันนั้นเรียกว่าอโหสิกรรมนะปลูกแล้วเนี่ยปลูกแล้วไม่ติดลูกเลยเป็นอโหสิกรรมไปเลย
แล้วมันก็โดน
นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็อยากจะให้ดูนะกรรมเนี่ยมันส่งผลอย่างนี้นะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีทำกรรมแล้วยังไม่ส่งผลถ้าเกิดเป็นมนุษย์ล่ะ กรรมที่จะทำให้เกิดลงนรกไม่มีแต่ผลกรรมทำให้เกิดเป็นมนุษย์ได้แต่เนื่องจากอดีตเคยชอบเบียดเบียนสัตว์ก็จะทำให้มีอายุสั้น นะทำให้อายุสั้นเพราะฉะนั้นก็คือคนที่ชอบเบียดเบียนสัตว์เนี่ยใครชอบเอาปลามากัดกันเคยเอาปลามากัดกันใครมีเอาเน้น ตรงไหนชอบเอาปลามากัดกันเคยมีไหม
มีมันเอามากัด กัดหางขาด
กัดหางขาดเลยนี่เคยเอามาใช่ไหม
แต่ว่า
ต่อไปไม่กัดแล้วนะต่อไปถ้าไม่อยากมีอายุสั้นก็อย่าเอาปลามากัดกัน หัวขาดกันเลย เพราะฉะนั้นชอบเอาเกมทรมานสัตว์เคยเห็นเขาเบียดเบียนวัวกระทิงไหมที่สเปนดูทีวีอ่ะ นั่นแหละกรรมมันก็จะส่งผลการเบียดเบียนสัตว์อย่างนั้นทำให้อายุสั้นให้มีโรคมากนะ ก็มานพ ปฏิปทาที่เป็นไปเพื่ออายุสั้นก็คือทำให้ชีวิตสัตว์ตกล่วงไปเพราะเป็นคนเหี้ยมโหดมีมือเปื้อนเลือดหมกมุ่นในการประหัตประหารไม่เอ็นดูในเหล่าสัตว์มีชีวิตนะแต่ถ้าไม่ทำปาณาติบาตล่ะก็คือรักษาศีลข้อที่1นะจะเป็นบุรุษก็ตามสตรีก็ตามเป็นผู้เว้นขาดจากปาณาติบาตคือไม่ผิดศีลข้อที่1วางอาชญาวางสัตราได้มีความละอายมีความเอ็นดูอนุเคราะห์ด้วยความเกื้อกูลในสัตว์และพูดในที่นี้คือสิ่งที่มีชีวิตทุกชนิดแล้วก็ถ้าเขาตายไปก็จะเข้าถึงสุคติโลกสวรรค์ รู้จักไหมสวรรค์อยู่ที่ไหน
ข้างบน
อยู่ข้างบนนะอยู่ที่มนุษย์ก็มี รุกขเทวดาวิมานของรุกขเทวดาอยู่ที่ต้นไม้ นะเทวดาชั้นต่ำเนี่ยวิมานอยู่ต่ำๆเทวดาชั้นสูงก็วิมานสูงขึ้นไปตามลำดับนะอันนั้นก็วิมานสวรรค์ก็แล้วแต่ชั้นไหนนะ
สวรรค์ชั้นเจ็ด
เพราะกรรมนั้นเขาให้พรั่งพร้อมแล้วก็คือถ้าไม่ฆ่าสัตว์ไม่ตัดชีวิตก็จะทำให้มีอายุยืนนะเพราะศีลข้อที่เท่าไหร่ ศีลข้อที่1นะอันนี้ก็คือด้วยการเว้นขาดจากปาณาติบาตอ้าวดูต่อไปหน้าต่อไป
อาจารย์ครับ
บุคคลว่าไงครับ
สวรรค์ชั้นไหนครับสูงที่สุด
สวรรค์ชั้นไหนสูงที่สุด
สวรรค์ชั้นเจ็ด
สวรรค์ชั้น7เน้นข้างหน้าบอกว่าสวรรค์ชั้น7ชื่ออะไรรู้ไหมสวรรค์ชั้น7สวรรค์ชั้น7ชื่ออะไร สวรรค์ชั้น7ชื่ออะไร ไม่รู้ สวรรค์มีกี่ชั้น
หกชั้น
สวรรค์มี6ชั้นอันนี้บอกว่าสวรรค์ชั้น7เอาคราวนี้สวรรค์น่ะ สวรรค์ข้างหน้ามี7ชั้นแถวที่2มี6ชั้นสวรรค์มีกี่ชั้น9ชั้น9ชั้นแถวไหน9ชั้นน่ะรู้ไหมสวรรค์แบบไหน ชิงช้าสวรรค์ ชิงช้าสวรรค์ของเนนะ9ชั้นสวรรค์จริงๆมีกี่ชั้น กี่ชั้น
หกชั้น
6ชั้น7ชั้น
10 ชั้นครับ
อบายภูมิมี4มนุษย์1ได้5แล้ว
เทวดาหนึ่ง
ได้5แล้วบวกอีกเท่าไหร่จะได้เป็น11
เทวดาหนึ่ง
สวรรค์มี6ชั้น อบายภูมิมี4มนุษย์1มี5ชั้นแล้วสวรรค์ก็เหลืออีก6ชั้นรวมเป็น11ชั้นอันนี้เรียกว่ากามภูมิ11เพราะฉะนั้นสวรรค์มีกี่ชั้น6ชั้นชั้นสูงสุดก็คือชั้นปรนิมมิตวสวัตตีเพราะฉะนั้นเนี่ยสวรรค์กี่ชั้นกี่ชั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาไปดูข้างบนใครอยากขึ้นไปดูสวรรค์บ้างยกมือขึ้น
สอง
เดี๋ยวจะพาไป
วันไหนครับ
ฮะ วันไหนใช่ไหม
ครับพรุ่งนี้
วันที่สามเณรตั้งใจเรียนที่สุด เดี๋ยวจะดูก่อนวันเณรตั้งใจเรียนจะพาไปดูสวรรค์6ชั้น นะมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวจะพาไปดูเดี๋ยวไว้ก่อนนะต่อไป
อาจารย์
แค่นี้ก่อนนะแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน ต่อไปก็คือถ้าเป็นคนเบียดเบียนถ้าชอบเบียดเบียนคนอื่นเนี่ยตายไปก็จะตกนรกแต่ถ้ายังไม่ตกนรก